อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่สองของการอยู่เยอรมันนะคะ เสียงเปลี่ยน อากาศ สิบเอ็ด องศา หนาวมาก แล้วก็มีฝนปรอยๆนิดหน่อยค่ะ กำลังจะออกไปออกกำลังกายกัน วิ่งเล่นชมเมืองสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ ไปดูบรรยากาศกันของเปรี้ยวเหรอ?ถนนเขาก็จะเป็นเนินๆนะคะ รอดไหมเนี่ย แค่จูงก็ไม่ไหวแล้ว หอบเลย เฮ้ย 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 โอ้ สุดยอดเลย เปลี่ยนเกียร์ยังไงอะโอเค เฮ้ย หมดแรงค่ะ จูงก่อนสิ มัน มันขึ้นเนินอะขวาซ้าย ไม่เป็น
ไม่เป็นก็ต้องเปิดก่อน ฮะ Hello
<laughs> ฮัลโหล ว้าว <laughs> เออ มันต้องแบบนี้สิ มันพึดไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็แบบ วู้เลยนะ
พี่บ้านะอีห่า มาวิ่งตากฝนปันนี้ไหม ไปต่อไม่ไหวละ ปากซีดแล้วไป
ลงไหม
สนุกเจอ เป็นไงบ้าง
อ่ะลง
<laughs> ขาสั่น
ครับ
มามาเอาขวดมา เมื่อกี้กูลงเลยล่ะเรียวๆเลย
มือเย็นมาก มือเป็นญี่ปุ่นเลยอ่ะ มือจัง
ที่อะไร มือจังคืออะไร
เอ้า ชื่อภาษาญี่ปุ่นไง ชินจังอะไรเงี้ย เนโกะจัง อันนี้ มือจัง
มึงกินยาเนี่ยเด้อ
<laughs>
รักษาในเรื่องประสาทไหน
นะ เออ ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำ และตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะคะ มีนัดไปทาน อาหารเที่ยงกับพ่อแม่ของโทมัส ที่ร้านไก่ทอด
เห็นว่ากินเบียร์ด้วยนะ
กินเบียร์กับไก่ทอดเหรอ
ใช่ตอนเที่ยง
เหรอ กินอีกแล้วเหรอ
ไม่รู้
<laughs> หนาวอ่ะ อากาศตอนนี้กี่องศา
สิบเอ็ดองศา
สิบเอ็ดองศา มีฝนนิดหน่อย หนาวไหม
เมื่อวานนี้โทมัสเลี้ยงข้าวตอนเย็น
อ่าฮะ ตอนนี้น้ำมูกไหลเมื่อกี้ แต่พอแดดออกก็น่าจะดีขึ้น ทางม้าลาย
โคโรนา เล็กใหญ่
อันนี้กินไม่เป็นแน่
สลัด
เล็กใหญ่
เล็ก เล็กใหญ่
ๆสลัดทูน่าก็มี
สลัดทูน่า
สลัดทูน่าก็มี
กับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดกับ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด แสบปากตอนกิน
อ๋อ มีอยู่ห้าสเต็ปนะคะ ไม่เผ็ด เผ็ดขึ้นมา
ของเราเริ่มที่เลเวลนี้
เผ็ดเผ็ด อันนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
โอเค
<laughs> อันนี้เผ็ด
เอา
มาสลัดก็มีนะ
มาก
เอาเผ็ดแสบปาก
สตรอเบอรี่ก็มี
ๆอ่าฮะ เหมือนนักเก็ตอะ แต่ว่าเป็นเหมือนชุบแป้ง ไก่ชุบแป้ง
ปลาหรือเปล่า
ไม่น่าปลานะ <laughs> แล้วก็มีพับ น่าจะข้างในเป็น เป็นไส้ไก่อะ จิ้มเหรอ
อืม
อืม อืม
เอาข้าวเหนียว ว่ายด้วย
เรียบร้อยแล้ว กินอิ่ม
แล้วถ้ามัน
มาก มากเยอะมาก
บอกว่าจะมาตอนนี้ อีกห้านาทีถึงคืออีกห้านาที โอ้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  รถไฟมา
รถไฟกำลังจะมานะคะ
ถ้าบอกบอกอีกห้านาทีถึงก็คืออีกห้านาที โอ้ย
เป็นไร
ขนลุก
<laughs> กลัวผีอะ
มันลมมันพัด
เอาเหรอ
แต่แดดนี่แสบหน้าผากแล้ว
เราจะไปไหนกันล่ะ
ไปเติมน้ำมัน
<laughs> แล้วไปไหนต่อ
ไปเมือง Ettlingen
Ettlingen
Yes.
อือฮึ ไปทำอะไร
ไปดู เล่น เดินเล่นด้วย
โอเค
Sightseeing
อ่าฮะ
กินเบียร์
อ่าฮะ
กินเบียร์อีก
Let's go อ่าเมือง Ettlingen Ettlingen แล้วก็มาจ่ายค่า จอดรถก่อนหนึ่งยูโรนะคะ เราจะมี ตู้ หยอดเข้าไปแล้วก็จะได้ตั๋ว ได้ตั๋วแล้วก็มาไว้ข้างหน้ารถ ถ้าเกินเวลาก็จะมีตำรวจเขามาเช็ค ถ้าจอดเกินเวลาก็จะมีค่าปรับนะคะ เดินเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม เมืองสวยมาก Ettlingen ต่อคิว ไอติมนะคะ ไปดูว่ามีรสอะไรบ้าง
เอาเหรอ
อืม ว้าว ก็รสอะไรเอา
เอาไหม เอาช็อกโกแลตชิพไหม
เอา
เอาช็อก
นี่ทีรามิสุก็มี
อันนี้สำหรับเด็กน้อยเขาบอก
เอาเหรอ <laughs> ผสมเลยปะ
อ่าเปรี้ยวเลี้ยง
โอเควันนี้พี่เลี้ยง Danke
พอหรือเปล่าเขาบอกว่าร้อยยูโร
อ๋อ
Fünf, fünf.
ฟรุนแปลว่าอะไรวะ
ห้าห้า
ห้าห้า
ห้ายูโร
ห้าอัน
อืมเย็น
Gold.
โก
เอาละ
เบี้ยวเบี้ยวเอาเงินทอนเบี้ยว
อ๋อ Danke อันละห้ายูโร
Thank you.
จ้า
เป็นชุบออม
ชนชนพรูส โอ้ยอร่อยอ่ะอันนี้มาเหมือนเหมือนเรนโบว์ของวอลอ่ะ
Summer Winter and Autumn
โบเกลอะนะ เมื่อวานใช่ปะเบียร์ one two one two three four five ห้าแก้วค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการอยู่เยอรมนี มันเป็นธรรมเนียมนะคะที่ต้องกินเบียร์ทุกร้านอาหาร Prost
โคตรเลย
โวเกล
Sagt aber.
ออกจาก Ettlingen แล้วนะคะ เราก็จะไปหาอะไรทานที่งานวัดเยอรมัน เป็น festival
Hoffentlich so, dass wir einen Parkplatz kriegen.
ที่มีเครื่องเล่นด้วย ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง งานวัดเยอรมัน
หอมฤดูใบไม้
เข้าไปดูข้างในค่ะ เครื่องเล่นแบบว่าอลังการมากเลยอะไปะ <laughs> อันนี้ก็คือชิงช้าสวรรค์นะคะ คนเยอะมากเลยนะ โอ้ยดูดิ บ้านผีสิง <laughs> หรือว่า อ๋อ ไม่ได้ขายเป็นแบบเหมือนชิง ชิงโชคอะค่ะ แบบมัจฉาพาโชคอะไรอย่างงี้เนาะ สี่ยูโร
ไปเล่นบ้านผีสิงกันไหม
ไป
ไปเล่นไหมเพื่อน
ไป ไปดูบ้านผีสิง คนละห้ายูโร จ่ายแล้ว
จ่ายให้เขาได้ปะ
จ่ายแล้ว
มีห้องน้ำ
เราได้ตั๋วมาแล้วนะ จะพาไปเล่นบ้านผีสิงเยอรมัน
โอ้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  โอ้
แค่นี้ แค่นี้เอง
ไปแล้ว
ว้า โอ้ ตกใจ สนุกมาก ที่นี่ก็มี บ้านผีสิงนะคะ แล้วก็ ชิงช้าสวรรค์ ตรงนี้ แล้วก็ มีมัจฉาพาโชค สี่ยูโรก็ตักขึ้น ตักขึ้นมาแล้วก็ลุ้นรางวัลได้ตุ๊กตา แล้วก็มี roller coaster นะคะ แล้วก็มีแมงมุม ใยแมงมุม แล้วก็มีอันนั้นนะไม่รู้มันชื่ออะไร แต่มันน่ากลัวมากเลยนะ มันสูงมากเลย เนี่ย อันเนี้ย roller coaster ว้าว เดี๋ยวจะไปเล่น roller coaster กันนะคะ <laughs> ก็ ผู้ใหญ่ หกจุดห้า ยูโรนะคะ เด็ก ห้าจุดห้า
ประมาณสองร้อย
เอ่อ สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
ไป <laughs> กลัว ไปไปกัน ไม่อยากลืมตาเลยอ่ะ ไม่ไม่ไป <laughs> ไม่ไปแล้ว ดูเอาสไปเดอร์แมน อันนี้เป็นเด้งดึงๆน่าน่ารักดี อันนี้เด็กๆ <laughs> เมื่อกี้นี่แม่งไม่เด็ก เมื่อกี้ไม่เด็กเลย
อันที่การโทรมากินแม่
พี่โจก็หอมเนาะ หอมไหม มอสซาเรลล่า ได้แล้วค่ะ พิซซ่า
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
อร่อยไหม ไอ้ไอ้กินฮัลโหล
<laughs> ชิมก่อนนะ
อร่อยไหม
อืม อร่อย มันจะร้อนๆหน่อยนะ โต๊ะยืนกินไม่มีไม่มีเก้าอี้ ก็ยืนกินตรงนี้ ร้านนี้เป็นร้านไก่ทอดเหมือนที่กินตอนเที่ยงวันนี้ แล้วก็มีไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายก็ไม่แพงค่ะ สามจุดห้า ยูโร ห้า ยูโร แปด ยูโร ค่าเบอร์เกอร์อะแปด ยูโร แปด สี่ สาม สอง สามร้อยยี่สิบบาท
อันนี้พริกป่นครับผม
เยี่ยวจะใส่พริกป่นไหม
พริกป่น
อ่า